สวัสดีค่ะ วันนี้มาเข้าครัวทำกับข้าวกับเจี๊ยบนะคะ วันนี้เจี๊ยบจะทำเมนูแกงฟักทองใส่ไก่ค่ะ มาดูกันนะคะ เจี๊ยบก็ทำไปขั้นตอนหนึ่งละ เกือบจะเสร็จแล้วละค่ะ นี่ค่ะ ฟักทอง อันนี้พริกเจี๊ยบหั่น ว่าจะใส่เพิ่มตอนเอาฟักทองอะค่ะ ตอนเอาฟักทองใส่ อันนี้โหระพา แล้วก็ใบมะกรูดฉีกนะคะ ส่วนนี้เจี๊ยบใส่กะทิพอกะทิเดือดแล้วเจี๊ยบก็จะเอาพริกแกงลงไปคั่วให้เขาหอม แล้วค่อยเอาไก่ใส่ค่ะ อตอนเอาไก่ใส่ตอนที่เขายังไม่สุกนะคะ เราก็จะโรยรสดีก่อน แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ แล้วเราก็ปรุงด้วยน้ำตาลน้ำปลาแค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ คนๆให้ไก่เริ่มสุกนะคะ พอไก่เริ่มสุกแล้วเราถึงจะใส่ฟักทองค่ะ อพอดีเจี๊ยบเจี๊ยบใช้เป็นไก่ ซี พี นะคะ ไม่ไม่ใช่ไก่บ้านค่ะ เป็นไก่เมืองเป็นไก่เมืองเนาะ ก็เลยเอ่อ ไม่ไม่ต้องต้มนานนะคะ แกงฟักทองวันนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เจี๊ยบกลัวมันไม่เผ็ด เจี๊ยบใส่พริกแกงมาแล้วแหละ แต่ว่าเจี๊ยบก็หั่นพริกเพิ่มใส่ มันก็จะดูแบบน่ากินขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่เครื่องปรุงแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเจี๊ยบจะใส่ฟักทองทอง เจี๊ยบชอบหั่นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ เวลากินมันจะอร่อย แล้วมันก็จะไม่เละอะค่ะ เห็นไหมคะ ประมาณนี้ ชิ้นประมาณนี้ โอเค ใส่ฟักทองลงไปเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ใส่ฟักทองหมดแล้วนะ เกือบเต็มหม้อเลย พอดีหม้อมันเล็กอะค่ะ เสร็จแล้วก็คนให้ไก่ ฟักทองเขาเข้ากัน เดี๋ยวรสชาติมันก็จะซึมเข้ากันเองอะค่ะ ตอนที่ต้มแล้วก็ น้ำเครื่องปรุง น้ำกะทิมันเข้าที่แล้ว แล้วก็ฟักทองก็เริ่มสุก ไก่ก็เริ่มได้ที่ รสชาติเขาก็จะกลมกล่อมค่ะ แล้วก็เติมน้ำนะคะ เติมน้ำให้ให้ท่วมไก่เลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ ให้เสมอเสมอแค่นี้พอนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เราก็เร่งไฟให้เขาสุก ก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าแกงฟักทองเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เขาเริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวก็รอไก่แล้วก็ฟักทองสุก ค่ะ อืม ตอนนี้ก็เริ่มเดือดได้ที่เลยค่ะ อือหือ ร้อนระอุเลยค่ะตอนนี้ อ่า เจี๊ยบก็จะชิมรสชาติ ถ้าฟักทองและไก่สุกแล้วก็เจี๊ยบจะไม่ปล่อยไก่ไว้นานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไก่จะเปื่อยไปหน่อย จะไม่อร่อย ส่วนฟักทองก็จะ อ่า เอาพอช้อนเฉาะเข้าไปแล้วเนื้อเขานุ่มพอดีก็พอแล้วค่ะ เสร็จแล้วเจี๊ยบจะ ราดกะทิที่เจี๊ยบเก็บไว้นิดหนึ่งนะคะ ราดหน้าเขาแล้วก็ค่อยใส่ อ่า แล้วก็ค่อยใส่โหระพาค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ มาค่ะ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะ ฟักทองก็เริ่มสุกแล้วค่ะ ไก่ก็สุกแล้ว เจี๊ยบจะไม่ปล่อยไว้นานนะคะ เดี๋ยวเขาจะเละค่ะ มันจะไม่อร่อย เจี๊ยบก็จะใส่ ราดกะทิที่เหลือก่อนนะคะ เนี่ยกะทิเหลือค่ะ ไม่ใช่เหลือหรอกค่ะ เจี๊ยบเก็บไว้ราดตอนสุดท้ายเนาะ อืม เสร็จแล้วพอราดอย่างนี้ไม่ต้องคนค่ะ แล้วให้เราเอาโหระพาใส่ แล้วก็ปิดแก๊สปิดฝาหม้อ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ จะใส่โหระพาเยอะหน่อย โหระพาปลูกเองค่ะ สวยมาก ยิ่งตัดยิ่งสวยค่ะ ดูสิคะ แล้วก็ใบมะกรูดก็อย่างนี้เลยค่ะ ฉีกใส่เลย ฉีกบ้างไม่ได้ฉีกบ้างไม่เป็นไรค่ะ นี่ ตามจริงอ่ะไม่ต้องคนก็ได้นะคะ แต่ว่าอ่ะ เจี๊ยบก็ไม่ค่อยอยากคนอ่ะ เจี๊ยบกลัวมันจะโดนฟักทองเละอะค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ น้ำก็จะข้นพอดีเลย นี่ เห็นไหมคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ มากินแกงฟักทองด้วยกันกับเจี๊ยบนะคะ เมนูเย็นนี้จ้า ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ